ท่านที่มีปัญหาด้านสุขภาพท่านมาถูกทางแล้วล่ะครับ กับผมนายพิสิษฐ์ สุขเกษมสามภพหรือโค้ชตี .com ที่ช่วยแก้ปัญหาให้กับทุกท่านที่มีปัญหาด้านสุขภาพ ไม่ค่อยแข็งแรง กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมครับ ผมอาชีพรับราชการเมื่อ 15 ปีที่แล้ว ผมเป็นคนทำงานหนักค่อนข้างใช้สมองค่อนข้างมากเครียดและนอนน้อย บางครั้งเอางานมาทำต่อที่บ้าน จนนอนหลับคาโต๊ะทำงาน วันอาทิตย์วันหนึ่ง ผมไปช่วยทางบ้านตัดต้นไม้ ผมมีหน้าที่ยกกิ่งไม้เพื่อขว้างทิ้งข้ามกำแพง และผมดันเกิดอุบัติเหตุทรุดตัวลงแบบลุกนั่ง มือชา เท้าชา และเย็น มีอาการอยากนอนอย่างเดียว 3 วันต่อมา ผมลุกเดินไปห้องน้ำเพื่อไปฉี่ ปรากฏว่าฉี่ราดกางเกง ทางบ้านเลยพาไปพบคุณหมอ หมอได้วินิจฉัยบอกผมเป็นเส้นเลือดสมองตีบ พูดไม่ได้ เดินไม่ได้ ผู้ช่วยพยาบาลต้องพาลุกไปอาบน้ำทุกวัน ทางหมอได้กายภาพ 1 เดือน และให้มาพักฟื้นที่บ้าน และได้ไปทำงาน แต่ทางผู้ใหญ่ที่กรมเห็นใจเพราะผมเป็นคนเอาการเอางานมาก่อน เลยให้ไปนั่งเซ็นชื่อเพื่อเข้าออกวันต่อวันได้ แต่ถ้าให้ผมเลือกชีวิตตนเองนะขนาดนั้น ผมอยากเป็นคนปกติซะมากกว่า จะพูดจาบอกใครก็ไม่ได้ มือที่ทำงานก็เขียนหนังสือไม่ค่อยถนัด คือเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกขวา เท้าขวาก็เดินไม่ค่อยถนัด เดินแบบเอียงเอียงเป๋ๆอยู่มาวันหนึ่ง พ่อของแฟนก็ได้แนะนำให้ผมทดลองดื่มน้ำมหัศจรรย์ช่วยชีวิต เมื่อผมได้ทดลองดื่มกิน ปรากฏท้องไส้เกิดการปั่นป่วน แล้วมีอาการถ่ายท้องสัก 2-3 ครั้ง แล้วก็นอนหลับสบาย กินอาหารก็ได้ รู้สึกว่าภายในร่างกายมีพลังงานบางอย่างไหลเวียนในร่างกายของเรา ช่วยทำให้สุขภาพของผมดีขึ้นเรื่อยๆ เดินเหินเป็นปกติก็เข้าเดือนที่ 10กว่าจะเขียนหนังสือได้ก็เข้าปีที่ 6กว่าจะพูดคล่องนี่ก็เข้าปีที่ 10ทรมานมากเลยครับ จากการที่ผมเป็นคนทำอะไรประเภทสุดโต่งเกินไป ถ้าผมไม่ได้มารู้จักน้ำมหัศจรรย์ช่วยชีวิตทำให้ชีวิตของผมกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม แล้วท่านล่ะครับกำลังเจ็บป่วยด้านสุขภาพอยู่ใช่ไหม หากท่านไม่อยากพลาดสิ่งดีๆ คลิกที่ลิงก์นี้ใต้ปุ่มวิดีโอนี้ ซึ่งผมได้เตรียมข้อมูลเกี่ยวกับน้ำมหัศจรรย์ไว้ให้ท่านแล้ว ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หากเห็นว่าวิดีโอนี้ดีมีประโยชน์กับท่าน โปรด Subscribe โปรดไลค์ให้ด้วย แล้วท่านจะได้พบกับวิดีโอใหม่ต่อไปที่เป็นประโยชน์กับท่าน ขอบคุณครับ